สวัสดีค่ะทุกคน PUBG Mobile ในโหมด METRO ROYALE มีอัปเดตมาใหม่แล้วนะคะทุกคน รับรองความสนุกค่ะ ทุกคนเข้าไปเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะคะ
มีการ อัพนะไม่ว่าจะเป็นเมืองใหม่นะคะ ของโหมด METRO ROYALE นะคะ เมืองใหม่อาวุธใหม่แล้วก็ศัตรูใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องพริ้งกดเข้าไปเล่นให้ดูนะคะ ด้วยนะทุกคนเกาะเขาแบบ แต่ดูให้ดู เนี่ย ใช้เงินประมาณ 750,000 ในการซื้อเก็บปุ๊บเราสามารถเอาไปขายเป็นเงิน M แล้วก็ไปซื้อปืนที่เราอยากได้นะคะ ปืนทั้งปืนทั้งกระสุนเกราะหมวกคือเราอยากได้อะไรเราก็ไปซื้อนะคะ แต่ทีนี้ก็คือเราต้องมาเก็บเงินก่อน เก็บเงินก็จะหาของเอาเงินเอาไปแลกแล้วเดี๋ยวหนูไปทำให้ดูนะเผื่อใครยังไม่เคยเล่นนะ โหมดนี้นะ METRO ROYALE มันเหนียวจังเลย โอ้ได้ด้วย ดูแล้วเลือดก็ไม่มีนะครับไปตามมาโอ้ตามมาอีก ทำไมมันตายยากจังอะ หรือว่าเพราะเราใช้ปืนพกอะ ใช้เงินเยอะมากในการซื้อเกาะ เกาะนี้ใช้ประมาณ กี่แสน 4-5 แสนว้าย เหมือนเขาเฝ้าสมบัติอะเนี่ยเห็นปะเฝ้ากล่อง ไม่มีปืนดีๆนี่เห็นไหมกล่องเราก็เปิด